รู้ไหมอาบน้ำยังต้องมงคล วันนี้นะคะ Krupin มาแนะนำ 7 Day Lucky Shower Gel ค่ะ เขาเป็นเจลอาบน้ำมงคล 7 วัน 7 สี 7 กลิ่นจาก TSW คิดจะอาบน้ำทั้งทีคิดถึง 7 Day นะคะทุกคนค่ะ เขามีสารสกัดน้ำผึ้งมานูก้าช่วยผลัดเซลล์ผิว และยังมีสตรอเบอรี่ขาวจากญี่ปุ่น ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิว และที่สำคัญนะยังมีว่านหางจระเข้ลดอาการอักเสบของผิวด้วยค่ะ และยังมีดอกคาเมเลียจากเกาะเจจู ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเจลอาบน้ำของเราเนี่ยยังมีว่านมงคลพฤกษามงคลอีก 7 ชนิดนะคะ ที่ช่วยเสริมความมงคลให้กับเราตอนที่เราอาบน้ำค่ะ คิดจะอาบน้ำทั้งที นอกจากจะได้ความหอม ความสดใส ความชุ่มชื่นให้กับผิวพรรณแล้ว ยังได้รับความมงคลด้วยนะคะ กับ 7 Day Lucky Shower Gel จ้า อันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่า Krupin อาบหมดไปแล้ว 3 เซตเลยนะคะ บอกเลยว่า 1 เซตเนี่ยจะอาบได้นานประมาณ 2-3 เดือนเลยนะคะ ทุกคนคะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ล่าสุดนะคะ Krupin อาบไปโปรแกรมจิตด้านดีคิดดีคิดบวกไปนะคะ ก็ดึงดูดเงินค่ะ เงินรางวัลจาก TSW ได้ 500,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยค่ะว่าเฮงจริงปังจริงนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ถ้าเชื่อก็ใช้ไม่เชื่อไม่เป็นไรจ้า คิดจะอาบน้ำทั้งทีต้องอาบที่มีพลังมงคลนะคะ นึกถึง 7 Day Lucky Shower Gel นะ